โยก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ท่านกันน้องช่วงประกาศ Plai Gamer อีกแล้วนี่ก็อยู่กับช่วงถามตอบกับการฉลอง 50 subscribe นั่นเอง แม่เลิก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 โอเคคำถามแรกก็คือ พี่อายุเท่าไหร่เป็นเพศอะไร อายุขอไม่บอกได้ไหมคะมีแต่คนถามอายุจังวะโอเค อายุเราก็ขอไม่บอกได้ไหมไม่บอกได้ไหมอ่ะถ้าบอกว่าจะเอาอายุให้ได้จริง ๆ นะ ได้ ถ้าถามมาแบบเอ้ยอยากรู้อายุมึงมากเลยนะเว้ยอะไรประมาณนี้ก็ เม้นไปใต้คลิปนะ บางทีอาจเปลี่ยนใจอาจมาตอบว่าอายุเท่าไหร่ถามว่าเป็นเพศอะไรเป็นเกย์นะครับ โอเค กับคำถามหนึ่งต่อไปกูเปิดให้ดูสดๆเลยแน่อะไรวะเนี่ย พี่เพศอะไรกันแน่เป็นเกย์นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ถุย คนนี้มาสดๆถามว่านายชอบใครในแก๊งเหรอ อันนี้ยังไม่รู้นะขอข้ามไปก่อนนะก็จะมีคนถามว่า เออชอบอะไรระหว่างชอบแมวเหรอ กับเป็นผู้หญิงผู้ชาย เนี่ยคนนี้เขาถามว่าชอบแมวรักแมวเพราะว่าที่บ้านเองก็เลี้ยงแมวเหมือนกันนะ แล้วก็ถามว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับ แม่มาแต่ไกลเลย เป็นผู้หญิงนะรอมาโหลดแป๊บนึงหาคำถามอื่นไปเรื่อยแล้วเขาก็ถามว่าอายุเท่าไหร่มีแต่คนถามอายุโว้ยอยู่ปไหนเขาไม่บอกอายุกับปได้ไหมครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับแหม่ถามอะไรฮะรูปหน้ากับรูปนายฮะรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปเรากับรูปนายจะเอามาไหมวะก็ทำไมอ่ะ fan art แบบสุดยอดเลยนะเว้ยในขนาดว่านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นผู้หญิงเว้ยมึงก็รู้มึงรู้คนแรกเลยมึงอ่ะมึงรู้ทั้งหมดอ่ะมึงรู้ว่ากูอายุเท่าไหร่ซะด้วยซ้ำไปใครอยากรู้ก็ไปเจาะออกกับมันนะถ้ามันบอกกูก็ไล่ฆ่ามันอะแค่นั้นแหละโอเคคำถามก็หมดไปแต่เพียงเท่านี้นะถามว่าทำไมมึงต้องรีบด้วย ก็ถ้าใครให้เขาเรียกว่าอะไรถ้าใครอยากรู้อายุของเราจริงๆนะมาเม้นไปในคลิปนี้เยอะๆนะ จะรู้กันว่าความโลภเอ้ยเขาเรียกว่าความอยากรู้อยากเห็นของเจอมันเท่าไหร่แก แล้วก็ถามว่าชอบใครในแก๊งมากที่สุดอ่ะ ก็ชอบทุกคนนะ ก็ชอบทุกคนนะ คนไหนไม่ค่อยก็ชอบทุกคนนะ ก็ถ้าถามว่าชอบใคร ก็ชอบทุกคนนั่นแหละนะ ชอบทุกคนนั่นแหละนะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย see you again.